สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการสุริวิภาค่ะเรามาพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มนิดๆแบบนี้กับผู้สนับสนุนรายการค่ะขอบคุณอาร์ติซี่อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะเราจะชวนคุณผู้ชมมาสู้วิกฤตเศรษฐกิจกับรายการสุริวิภาเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะเราได้คุยในเรื่องของการเปลี่ยนความคิดการคิดบวกกับคุณดำรงไปแล้วอาทิตย์นี้ค่ะวันนี้เราจะคุยกับสถาปนิกคุณผู้ชมกำลังมีคำถามใช่ไหมคะว่าเอ๊ะสถาปนิกเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจจะสู้จะเปลี่ยนร้ายเป็นรวยได้อย่างไรเปลี่ยนได้ค่ะเพราะว่าสถาปนิกที่เราจะคุยนั้นไม่ใช่สถาปนิกที่สร้างตึกสร้างคอนโดหรือว่าสร้างบ้านเป็นสถาปนิกที่ออกแบบในเรื่องของการเงินมีคำถามอีกแล้วใช่ไหมคะว่าการเงินต้องออกแบบด้วยหรือออกแบบค่ะออกแบบแล้วจะรวยไหมรวยค่ะนี่คือคำยืนยันจากแขกรับเชิญของเราคืนนี้รายการสุริวิภาขอต้อนรับคุณเดิมพันอยู่วิทยาค่ะ กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือแขกรับเชิญของเราคืนนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าจะพูดถึงเรื่องการเงินส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงชายหนุ่มที่มีอายุนิดนึงแต่วันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกับคนที่อายุน้อยแต่มีความรู้ในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะทีเดียว
ครับ ครับ
ถามก่อนว่าเรื่องของการเงินมันต้องวางแผนเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับlive like you want it to be ถ้าเราต้องการอยากจะใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครบนโลกนี้เนี่ยวางแผนให้ตัวเองล้มเหลวแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยล้มเหลวเพราะเขาลืมวางแผน วันนี้สิ่งที่ผมทำให้กับลูกค้าของผมทั้งหมดเนี่ยเราทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้เห็นว่าชีวิตเขาที่เขาต้องการจะใช้จริงๆเนี่ยในอนาคตคือยังไงเป้าหมายชีวิตเขาเป็นแบบไหนและทำยังไงให้เป้าหมายนั้นน่ะมันเป็นความจริงในอนาคตโดยผ่านกระบวนการวางแผนการเงินอย่างมีระบบและระเบียบเราเป็นเสมือนเป็น
ค่ะ ค่ะ
wake up call ที่โทรก็ไปบอกว่าเฮ้ยคุณเริ่มวางแผนได้แล้วนะแล้วต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
เราเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวครับพี่หนุ่มแหม่มที่ค่อยๆช่วยเขาเนี่ย ว่ายน้ำเป็นสมมติผมเอาพี่หนุ่มแหม่มว่ายน้ำไม่เป็นต้นเอา
สมมุติว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเลยจากว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เป็นฮะ ครับต้นเอาหนังสือเล่มหนึ่งให้พี่หนุ่มแหม่มครับช่วยไปท่องหน่อยนะครับ3 รอบท่องให้ได้คืนนี้วันรุ่งขึ้นมาเจอผมหน้าคลองเจ้าพระยานั่นแม่น้ำเจ้าพระยาผมผลักพี่หนุ่มแหม่มตกตาย
ตาย
ไหมฮะ
ก็ตายอะสิว่ายน้ำไม่เป็น
ตายไหม เพราะไม่ได้ฝึกถูกไหมฮะแล้วก็ต้องมีใครบางคนที่มาช่วยฝึกด้วยนั่นแหละคืองานของเราครับผม
ถ้าอย่างนั้นทุกคนถ้ามีการวางแผนรวยได้ไหมคะ
เอางี้ครับถึงแม้ถ้าเราจะไม่วางแผนนะฮะพี่หนุ่มแหม่มเขาก็ได้วางแผนเรียบร้อยแล้วแต่เป็นแผนแบบยถากรรม ก็คือไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต
ไม่ว่าจะตามมีตามเกิด
ครับเพราะฉะนั้นฟันธงครับว่าถ้าวางแผน มันดีกว่าไม่วางแผนมหาศาลแน่นอน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมพลาดไม่ได้กับรายการสุริวิภาคืนนี้ถ้าหากว่าได้ชมคุณต้นได้พูด1 ชั่วโมงนี้แล้วคุณผู้ชมเกิดติดอกติดใจติดลมนะคะอยากเป็นส่วนหนึ่งในการอบรมเรารับ200ท่านเท่านั้นวิธีการของเราคือตอนท้ายรายการเราจะมีคำถามค่ะ200ท่านแรกที่ส่ง SMS เข้ามาในรายการแล้วตอบถูกนะคะคุณก็จะมีโอกาสเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอบรมในเรื่องของการวางแผนจากคุณต้นและทีมงานต้องบอกว่าเป็นมืออาชีพค่ะคุณผู้ชมค่ะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆรับรองว่าคุณที่กำลังคิดว่าเรามีสิทธิ์จะรวยไหมจะต้องมีเงินเก็บทำอย่างไรแล้วเราจะมีความสุขตอนแก่หรือเปล่าติดตามกับรายการสุริวิภาคืนนี้ช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
อันดับที่หนึ่งมันต้องแก้ที่ทัศนคติก่อน สำคัญที่สุดเลยเนี่ยการเปลี่ยนสมการไอ้สมการนี่สมการรวยชัวร์นะครับสมัยก่อนเนี่ยแบบที่เราใช้กันมาแบบในอดีตการหรือที่หนุ่มแหม่มบอกว่ามันแบบโบราณเนี่ยนะก็คือว่าเอารายรับ ลบ
ลดรายจ่าย
รายจ่าย
แล้วเหลือค่อยออม
คือเท่ากับเงินออม
ใช่
ไอ้ที่ทำกันมาอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่มันจะไม่เหลือถึงออม
ไม่เหลือถูกต้องแค่สมการควรจะเป็นรายรับ
สุริวิภา คุณผู้ชมคะรายการสุริวิภาคืนนี้เราคุยอยู่กับสถาปนิกค่ะผู้ออกแบบทางการเงินถ้างั้นเราเริ่มที่อาชีพนี้เลยว่าถ้าเป็นสถาปนิกที่สร้างตึกก็ต้องเรียนสถาปัตยกรรมแต่ว่าอย่างน้องต้นเนี่ยออกแบบในเรื่องของการเงินน้องต้นเรียนอะไรมา
ครับ ครับ คือผมจบ คณะเศรษฐศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเอกการเงินและการธนาคาร
ค่ะ อือฮึ
มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อเนี่ย หลักสูตรทางด้านวางแผนทางการเงินนะครับในโลกนี้เนี่ยที่เขา certify หรือรับรองที่ปรึกษาทั่วโลกเนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก3หลักสูตรนะครับหลักสูตรที่1ก็คือ
ค่ะ
CFP คือ Certified Financial Planner
อืม ค่ะ
หลักสูตรที่2ก็คือ RFC นะฮะคืออันนี้หลักสูตรที่ผมจบมานะครับคือ Register Financial Consultant นะครับหลักสูตรที่3คือ CHFC นะครับคือ Chartered Financial Consultant
หลักสูตรที่อเมริกาที่สำหรับน้องต้นไปเรียนนะคะเขาสอนอะไรบ้าง
ครับ คือหลักสูตรนี้ที่เมื่อกี้ครับชื่อ Register Financial Consult นะครับแปลก็ง่ายๆคือว่าเป็นหลักสูตรที่ปรึกษาลงทะเบียนที่อเมริกานะครับหลักสูตรนี้ก็จะสอนตั้งแต่เรื่องของการวางแผนการลงทุน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
การวางแผนทางด้านความเสี่ยงหรือการประกันนะครับการวางแผนเครื่อง
อือฮึ
cash flow หรือเขาเรียกว่า เข้าไปดูเรื่องการใช้จ่ายของลูกค้าซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับหลายๆท่านเนี่ยนักการเงินที่มาช่วยลูกค้าเนี่ยอาจจะมาช่วยตอนสุดท้ายละแต่ของเราเนี่ยเข้าไปปรับตรงนี้ทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีเงินเหลือเก็บเยอะมากขึ้นเช่นปีนี้ผมจะถามลูกค้าผมเลยว่าเช่น
อือฮึ อือฮึ
ช้อปปิ้ง สัก2-3 แสนพอไหม
อือฮึ
ลูกค้าบอกว่า300,000หลายๆคนบอกว่าถ้าผู้ชมทางบ้านฟังอาจจะรู้สึกว่าเยอะจริง ๆ แล้วเนี่ยสำหรับคนที่มีอาชีพเป็นนักแสดงหรือดาราเนี่ยจริง ๆ แล้วไม่ได้เยอะเลย เฉลี่ยแค่เดือนประมาณ30,000เอง บางท่านอาจจะต้องใช้ประมาณปีละประมาณ500,000 บาทอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็จะถาม แล้วก็พูดได้ง่ายๆเราไม่ต้องการให้ลูกค้าของเราเนี่ยอดข้าวอดน้ำมาวางแผนการเงินกับเรา เขาต้องมีไลฟ์สไตล์เหมือนเดิม ไปท่องเที่ยวต่างประเทศปีละกี่ครั้งในประเทศกี่ครั้ง เราก็จะลงไว้ในตารางเขาเรียกว่า รายรับรายจ่ายทั้งหมดนะครับ
ในหลักสูตรนี้เนี่ยแสดงว่าเขาสอนถึงรายละเอียดทั้งหมด
รายละเอียดทั้งหมด
ของไลฟ์สไตล์ลูกค้า
ใช่แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เป็นเขาเรียกว่า case study หรือเคสยกตัวอย่างเนี่ยมาจากอเมริกา
อือฮึ
จากฮ่องกง จากสิงคโปร์จากมาเลเซียจากไทยอะไรเงี้ยครับ
มาให้เราดูให้เราเรียนนะคะสำหรับหลักสูตรนี้เนี่ยน้องๆในบริษัทเนี่ยมีคุณต้นที่คนหนึ่งที่ไปอบรมจะมีคุณท็อปไปอบรมด้วย
ให้เราดู ครับ คุณท็อปครับ คุณตีคุณปลื้มครับ
คุณปลื้มอ๋อนี่ทุกคนต้องได้อบรมจาก
ก็ต้องทำงานกับเราสักระยะหนึ่งเราก็
แล้วเราก็จะส่งไปเรียน
ส่งไปเรียนครับผม
งานด้านนี้เนี่ยที่ต้นทำเนี่ยทำมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ผมเริ่มจริง ๆ เนี่ยประมาณสักปี 2541 ที่